แล้วก็มาแบบโซโล่นะคะ เพื่อมาหาโคเคนกันค่ะ นี่ไงเจอแล้วโคเคนชิ้นแรกนะคะ ก็เพื่อนๆว่ากันไหมแบบว่ามันหายากมากเลยอะรอบนี้ หายากมากจริงๆนี่เจอคนแล้วนะ เราก็โดนยิงนะ เราก็เลยย่อให้เขาดู เพราะว่าเราก็ยังไม่อยากตายอยากหาโคเคนต่อ ก็เขาก็ไม่ยิงต่อนะคะ เขาก็ปล่อยให้เราพันยานะ มาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะ เนี่ยเราก็เลยให้ใจเขาไปนะคะ คือให้ไปเพราะว่าเขาไม่ยิงเรานะ น่ารัก ก็คงจะมาหาโคเคนเหมือนกันมั้ง พอเราให้ใจเสร็จที่เขาไม่ยิงเรานะ เราก็เลยวิ่งไปวิ่งออกห่างจากเขา เพราะว่าก็กลัวเขาแบบยิงข้างหลังด้วยเนาะ เราก็วิ่งไปวิ่งไป ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาไม่ตามมาแล้วนะคะ เราก็วิ่งขึ้นป้อมไปนะ ไปหาเก็บของอะไรของเราไปนะคะ แต่พอขึ้นป้อมมาแล้วเจอแบบนี้ค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。